เนี่ย แตกดีครับหว่านแบบนี้หว่านไกลด้วย เนี่ยเชือกที่ผมใส่ไว้นี่เจ็ดเมตรครับ สุดเชือกเลย เนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้ เนี่ยครับ ทีนี้ก็ แบ่งมาครับแบ่งมาให้เท่ากัน จะมากกว่าน้อยกว่าข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ครับเนี่ยครับ เนี่ย แล้วก็แบ่งไปซ้ายขวาครับ แบบนี้ นี่ โอ้โห คีปเปอร์มีสองโลสี่ครับ ว้าว ตัวใหญ่มากครับนี่ ปลาไหลครับโอ้โหไม่คิดว่าจะมีโอ้โหโอ้โหโดนโดน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอยู่กับธรรมชาติครับ วันนี้จะมาแชร์แบ่ง เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้าๆที่ อยากทอดแหอยากหว่านแหครับ นี่ครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีจับแหแบบแบบที่ผมใช้นะ นี่ครับแหผืนนี้ ยาวสิบสองศอกตาสามเซนครับ หนัก ห้าจุดสาม กิโล ก็เป็นปากที่ผมเอาไว้ใช้ ทำคลิปไปหลายๆคลิปที่ผ่านๆมาครับนี่ครับ ยาวนะเนี่ย ยาวมาก นี่ครับ นี่ ยาวมากครับ นี่ครับก่อนอื่นก็ ทบแหมาก่อนครับนี่ครับ สักประมาณศอกหนึ่งนะเนี่ยทบแหมาประมาณศอกหนึ่งตัดจอมแหลงมาเนี่ย ประมาณนี้ นี่ครับ จับแบบนี้ ทบแหมาก่อนครับ ทีนี้ก็ ผมจะจับรวบ รวบประมาณช่วงประมาณเอวครับนี่ครับ รวบประมาณนี้ นี่ครับ ทบมาแบบนี้แล้วก็ รวบตรงนี้ ส่งมาแบบนี้ครับ นี่ คือผมจะถนัดหว่านข้างขวาครับผมจะขึ้นเอาพาดไหล่ด้านซ้ายก่อนนะ จับฝั่งนี้จับฝั่งด้านตัวครับ เอามาพาดไหล่ แล้วก็จับฝั่งนี้อีกรอบนึงครับนี่ครับ อันนี้ ฝั่งซ้ายขึ้นแล้วก็รวบฝั่งขวาอีกรอบนึงนี่ครับ เนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้ เนี่ยครับ ทีนี้ก็ แบ่งมาครับแบ่งมาให้เท่ากัน จะมากกว่าน้อยกว่าข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ครับเนี่ยครับ เนี่ย แล้วก็แบ่งไปซ้ายขวาครับ แบบนี้ นี่ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะหว่านให้ดูครับ เอาแบบให้แตกหมดเลยนะ กล้องจะเห็นป่ะ มา เนี่ย แหมันใหญ่ครับล้นถนนเลย นี่ครับ แหสิบสองศอกมันกว้างครับถนนสองเลนล้นเลย นี่นะ หว่านง่ายๆครับ เดี๋ยวรีบดึงแหมาเดี๋ยวรถมา แหใหญ่ นี่ครับ นี่ จับช่วงจอมแหครับ จับประมาณนี้เนี่ย ทบแหขึ้นมาก่อน นี่ครับ แล้วก็มารวบฝั่งด้านในครับ พาดไหล่ข้างซ้ายแล้วก็ใช้ศอก ดันไว้ไม่ให้แหไหลลงครับ แล้วก็ รวบฝั่งด้านในอีกรอบหนึ่งเอามาพาดไหล่ด้านขวานี่ครับ แล้วก็แบ่งเท่าๆกัน แค่นี้ครับง่ายๆครับ นี่ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะหว่านให้ดูนะ ไปหว่านในน้ำดีกว่า เผื่อได้ปลาด้วย มีปลาบ้างวะเนี่ย น้ำนิ่งๆนะ มาครับ โอ้โหเกี่ยวไม้อีก เนี่ย แตกดีครับหว่านแบบนี้หว่านไกลด้วย เนี่ยเชือกที่ผมใส่ไว้นี่เจ็ดเมตรครับ สุดเชือกเลย เชือกเจ็ดเมตรครับ สุดเลย จะมีปลาไหม ไม่น่ามี นิ่งๆเฮ้ยมีปลาด้วยเห็นไหม <laughs> เนี่ยโดนปลานิลด้วยครับ คลองข้างทางนะ เอ้าอยู่เปล่าวะเนี่ย เฮ้ยยังอยู่อยู่อยู่เข้าเผาแล้ว เนี่ยโดนปลาด้วยครับ นี่ <laughs> ใสสวยเลยครับอ้วนๆเลยอ่ะนี่ ปลานิลครับไซส์สี่นิ้ว เก็บปลาแป๊บนึงครับ หว่านง่ายๆครับ นี่ ได้ปลาด้วย ปลานิลไซส์สี่นิ้วครับ นี่ ไซส์สี่นิ้ว ได้ปลานิลตวงครับไซส์สี่นิ้ว <laughs> อ้วนเลย ถ้าหว่านในน้ำถ้าเดินหว่านในน้ำมันจะจับประมาณนี้ นี่ให้มันเหลือประมาณสักประมาณแขนนะครับถ้าหว่านในน้ำนะ แต่ถ้าอยู่ข้างบนอยู่บนบกหว่านลงก็จับประมาณนี้ เลยเอวขึ้นมานิดนึงนี่ครับ ทีนี้ก็ แบ่งซ้ายขวาครับ แบ่งซ้ายแบ่งซ้ายขวาให้เท่ากัน แค่นี้ครับ นี่ มาดูครับจะแตกไหม เอาให้แตกถึงจอมเลยนะ น้ำขยับน้ำขยับ โอ้น้ำไหลมาฝั่งนี้ด้วยแจ๋วเลย แจ๋ว ท่อคู่ครับ มีท่อซ้ายขวาเนี่ย น้ำไหลจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ ฝั่งนู้นก็มีคนลงอวนอยู่นะ แหน่าจะติดว่ะ มีปลาดิ้นนะ ซ้ายมือนี่มีหลุมนะ หว่านไปไม่ถึงหลุมเมื่อกี้ ตั้งใจเน้นเอาตรงหน้าปากท่อครับ เผื่อปลาชอบมาเล่นตามหน้าท่อ อะไรมาดิ้นแปลกๆ ปลาเล็กก็ดิ้นเยอะเลยนะ โอ้ มีปลาเยอะเลยเนี่ย โอ้ว้าวเป็นไงโอ้ ปลานิลปลาหมอเทศครับ สวยๆครับ ว้าว ปากท่อตรงนี้ปลาชอบมาอยู่ครับ ปลาเยอะ หลายตัวอยู่นะ นี่ครับเวลาสางแหครับ ปลาทั้งกิ่งไม้เต็มเลย นี่ครับเวลาสางผมจะไม่เอาแหไปแขวนตามต้นไม้หรือว่าเอาวางบนพื้นนะครับเนี่ยผมจะสางแบบ เอาพาดไหลแบบนี้ครับเนี่ยครับ เอาพาดมาตรงแขนนี้ แล้วก็ดึงไว้แบบนี้ครับ แล้วก็จับสางฝั่งที่เราสางเสร็จแล้วเราก็เอา เอามาเกี่ยวเอามาพาดไว้บนเข่าแบบนี้ โอ้โหหมอเทศสวย ปลาหมอเทศครับสวยๆเลย เนี่ยฝั่งที่เราสางเสร็จแล้วครับก็ เก็บมา พาดไว้บนเข่าแบบนี้ สางง่ายครับ โอ้โหปลาหมอเทศ เก็บ เก็บได้หลายตัวครับ ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย กิ่งไม้ติด นี่ สางแบบนี้เวลา อยู่ในน้ำครับ สางได้นะเราไม่ต้องขึ้นข้างบน แป๊บเดียวสางเสร็จแล้ว ฝั่งที่สางเสร็จก็เอามาเกี่ยวไว้บนเข่าแบบนี้ ง่ายครับ เสร็จแล้วเนี่ย เก็บปลาเล็กปล่อยครับเนี่ยไซส์ตะมุตะมิอย่างเงี้ยปล่อยให้หมด ไป ไซส์แต่เดียวนะ ปล่อยดีกว่า เก็บเท่านี้ เก็บ หกตัว สวยๆครับ หมอเทศทั้งนั้นเลย <laughs> สวยๆครับ ไซส์สี่นิ้ว สี่นิ้ว สามนิ้วกว่าสี่นิ้ว นะครับโครมเดียวครับ เก็บปลาไปหกหกตัว สวยๆเลยนี่ โอเคครับ